สาวน้อยคนนี้ยังไม่ทันได้ร้องเพลงก็หลับซะแล้วบนเวทีจะเป็นยังไงเราไปตามเชียร์พร้อมๆกันครับ
โอ้โห สวัสดีครับ เป็นไงลูก ไป ลุย
ว้ายใครอ่ะ น่ารักจังเลยแนะนำตัวเลยลูกจ๋า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมลาพัฒน์ฝึกดอนวัง ชื่อเล่นชื่อน้องนิวค่ะ อายุ 6 ขวบค่ะ มาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
โอ
โอ้สาวชัยภูมิเหรอลูก
้
ค่ะ
<laughs> ไม่ยอม
<laughs> ร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 2 ขวบค่ะ
แล้วหนูเคยประกวดที่ไหนไหม
ฟังไม่ทัน
ฮะ
ประกวดอยู่จัตุรัสค่ะ
โอ้แล้วเป็นไงลูกชนะไหม
เหมือนเคยเห็น
ยังไม่ค่อยชนะค่ะ
ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยชนะ
<laughs> ยังไม่ค่อยชนะใช่ไหมลูก
เออไม่ค่อยชนะเท่าไหร่
เอองั้นวันนี้ต้องทำให้เต็มที่นะเผื่อมันจะค่อยชนะนะลูกนะ
เออ เออ
<laughs> แล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไรลูก
ทวงรักฝากลมค่ะ
เอ้
โอ้โห
ยอย่างนี้ชนะค่อยชนะแน่เลยเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
พร้อมนะลูกนะ
พร้อมค่ะ
ขอดนตรีจ้า
จันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
แต่วาสนา ของเรา ช่างมืดดำมองนภาฝนฟ้า พรำเมื่อเย็นยาม สนธยา เดือนเคียงคู่กับดาวช่างงามนัก แต่คนที่รัก ไม่คืนมาคู่ นา ลมหนาวโชยพัดแผ่วมาเยือกเย็นพาน้ำตาเอ่อท่วมใจ
อ๋อ
โอ้ย
เห็นความน่ารักของนิวและชื่นใจนะลูกนะ การร้องเพลงจริงๆแล้วนิวเป็นหมดแล้วลูก แต่ว่าด้วยอายุแค่6 ปีเนี่ย ความพอดีมันยังไม่ค่อยลงตัว หนูต้องฝึกบ่อยๆนะลูกนะให้คุณพ่อคุณแม่สอนเยอะๆแล้วก็ฟังเพลงเยอะๆมันจะทำให้เราเก่งมากกว่านี้นะลูกนะนิวเก่งมากลูกจ๋า
ค่ะ ค่ะ
ครูชอบเวลาน้องนิวยิ้มอ่ะ เวลาไม่ยิ้มตาดุมาก แล้วก็เหมือนกำลังตกใจอยู่ตลอดเวลาเลยอันนี้ลองยิ้มดูสิลูก
<laughs> ยิ้มดิลูก
อ่า
น่าเห็นไหมเวลายิ้มแล้วตาก็ยิ้มด้วย
ต้องยิ้มนะใช่ไหมเวลาเขายิ้มเขาสวยนะเออเขาน่ารักอ่ะ
แล้วก็เป็นคนร้องเพลงเก่งมากนะครับ ตัวแค่นี้แต่เวลาร้องเพลงออกมานี่เหมือนกับนักร้องยุคก่อน นั่นก็แสดงว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะลูก วันนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมาก แต่ถ้าจะดีกว่านี้ก็คือต้องยิ้มเยอะๆเนี่ยยังตกใจอยู่อีก <laughs> นะฮะยิ้มนะฮะ แล้วก็จะทำให้ อารมณ์เพลงดีขึ้นนะฮะวันนี้เก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นะลุ้นกันนะฮะ
มาตัดสินเนาะ
พร้อมกันเลยนะฮะ
ครับผม
ผ่านครับ
ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
แหม ยิ้มยากจริงๆนะครับน้องนิวแต่พอยิ้มแล้วก็น่ารักมากๆแบบนี้ก็ต้องยิ้มบ่อยๆนะครับน้องนิว